โอ้ จบสวยมากๆแตกนอกหวานๆเบาๆปุ๊บปั๊บโชว์นะ
อย่าลืมกด Subscribe และกดติดตามให้กับช่องของเราด้วยนะคะ วิดีโอนี้ไม่เหมาะสมสำหรับผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ผู้ชมทุกท่านควรใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทพหญิงเกรียนสล็อตนะคะ วันนี้เราก็อยู่กับเกมค่าย PG เหมือนเดิมนะคะแต่ชื่อเกมของเราชื่อว่า Legend of Perseus นะคะตำนานแห่ง Perseus นั่นเองนี่เป็นเทพหรือเปล่า อ่ะเข้ามาดูในเกมกันเลยนะคะ อุ้ยเกมนี้แถวแปลกๆว่ะค่ะเพิ่งก็เคยเล่นครั้งแรกเหมือนกันนะเดี๋ยวลองเล่นแป๊บหนึ่ง นี่ scatter จะหน้าตาแบบนี้นะคะตัว Y จะหน้าตาแบบนี้ อันนี้น่าจะเป็นตัวคูณหรือเปล่า ทุนของเราวันนี้มีทั้งหมด444นะทุนน้อยใช้สอยอย่างประหยัดโครงการเลขสวยเช่นเคยนะคะ อันดับแรกขอเพิ่ม bet ก่อนละกันขอเบาๆนะ10 บาทไปก่อนเนาะ มาดูลาดเราเหมือนเดิมนะอ้าวเป็นแถวปกติเอ้ยไม่ปกตินี่ มีตัวใหญ่บ้างนะ โอ้เงียบกริบเลยว่ะตามตาแรกโอ้ชักจะไม่ได้ละไม่ได้ละไม่ได้ละ เกินไป ได้โถน้ำหรือเปล่าเอ้ยแจ็คมาค่ะ เอต่อเปล่าอุ้ยเอไม่ลงแถว2นะเสียดายมาก อุ้ย แจ็คนะคะ ดูสิแหม่มต่อเอจะมาแถวแรกอุ้ยมีหมา อุ้ย scatter scatter ต้องลง4ตัวนะหยุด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  มาได้อย่างใจสั่งนะหมุนฟรี10 ครั้งนะมาดูกันเลยค่ะ ว่าจะเกลือหรือเปล่า โอ้ตาแรกก็เงียบกริบอ่ะ2ตาแรกผ่านไป เฮ้ยมา แจกันหรือว่าโอ่งไม่รู้เรียกแจกันก่อนนะ เหลือหมุนอีก6ครั้ง เอมาเหลืออีก2ครั้งสุดท้ายดูซิว่าจะเป็นยังไงนะเกลือจริงๆด้วยรอบนี้ โอ้ my god โอ้เกลือนะคูณตั้ง15แต่ไม่แตกเลยนะ ดูเงินรางวัลรวม9 บาทโอ้โหทำได้ไงเนี่ย เกิน ชักจะลางไม่ดีละค่ะวันนี้ชักจะลางไม่ค่อยจะดีละ ขอให้บวกมาพอหอมปากหอมคอแล้วก็จะพอแล้วค่ะ รู้สึกว่าลางไม่ดีเหลือเกิน Scatter มาอีกแล้วนะ อีกตัวเดียวหยุดหยุด จะเกลืออีกไหมมาดูนะคะหมุนฟรี10 ครั้ง เฮ้ยผ่านไป3 ครั้ง คูณ8แล้วนะ โอ้แตกน้อยมากอะ บ่ได้บ่ได้บ่ได้เลยบ่ได้เลยบ่ได้เลย3 ครั้งสุดท้าย น่ะเห็นไหมแตกแล้วปุ๊บแล้วไม่เข้าต่อด้วยได้ทีละบาท2 บาท โอ้ อะไรครับเนี่ยเกลือโชว์2 รอบปะเนี่ยเกิน9 บาทหรือเปล่า อีกแล้วนะฮะเกลือ2 รอบติดถ้าเกลือแบบนี้ไม่ต้องเข้าก็ได้นะให้มันหมุนเอ้ยขอปรับ bet ก่อนลั่น30เลยให้มันหมุนให้10 ครั้งมาหมดนี่พอเลิกวันนี้นะ เอกับม้ามา แจ็คต่อ เอต่อ วายลงเหรียญต่อนะ พอเปลี่ยน bet ละล้างลายปุ๊บเริ่มได้ละเริ่มโอเคละ โอ้แจ็คกันหมดเลยนะแจ็คมาไหมแจ็คกับแหม่มต่อนะ เคต่อหรือเปล่า เคดาบต่อนะแหม่มมาอีกไหมแถวแรกมานะคูณ24นะเออีก คูณ24เงินรางวัลก้อนโตนะโอ้โหแตกนอกสวยๆนะแตกเยอะกว่า free spin นะโอ้โห หวานเจี๊ยบขึ้น mega แล้วนะฮะ ปังเวอร์ super mega แล้วนะอยู่ที่เท่าไหร่กันเนี่ย3882นะ โอเค อุ้ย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 กดหยุดมือไปโดนใส่ scatter ลงแน่นอน ชิปหายละเกลือปะเนี่ย จะเกลือไหมมาดูนะคะ bet ละ30 บาทนะ เปลี่ยน bet อาจจะดีก็ได้นะคะ บางทีถ้าเล่น bet ไหนแล้วมันไม่ดีเราก็อย่าไปดันทุลังเล่นนะคะเปลี่ยน bet ค่ะ หมุนฟรี10 ครั้งกับ bet 30 บาทนะอู้ เอกระดาบนะโอ้โหพอขึ้น bet สูงปุ๊บแตกเลยเมื่อกี้คือกริบจริงๆนะ เดี๋ยวหมุนอีก9 ครั้ง แจกันเขียวมา หมุนอีก7 ครั้งคูณ25แล้วนะตรงเนี้ย โอ้เริ่มเงียบอีกแล้วว่ะ แมมมา รู้สึกจะแตกนอกเยอะกว่านะเงินรางวัลก้อนโตนะดอกนี้เท่าไหร่คะเนี่ยคูณ30เลยนะ bet ละ30 บาท โอ้โห แตกแล้วนะคะไม่เกลือแล้วนะโอ้โหหลังจากที่เกลือมา2 รอบนะเงินรางวัล mega 1350โอเคเดี๋ยวหมุนอีก5 ครั้งนะคะ อุ้ยคูณ30แล้วนะ ขอคูณคูณ34แล้วอะ ตัวคูณขึ้นเยอะมากหมุนอีก3ครั้งสุดท้าย แหม่มมาอีกแล้วนะ โอ้คูณ43แล้วหน้ากากต่อดอกนี้ดอกเดียว700กว่าบาทโอ้โหโอ้โหคูณ43เงินรางวัลก้อนโตนะโอ้โห อะไรจะขนาดนี้คะเนี่ย ปังเวอร์ขึ้น mega นะขึ้นซุปเปอร์หรือเปล่า หวานเจี๊ยบเลยนะ เห็นไหมบอกแล้วนะคะขึ้นซุปเปอร์อีกแล้วนะ3915นะ เหลือหมุนอีกกี่ครั้งคะ scatter รอบนี้อ่ะครั้งสุดท้าย ได้ A นะ แต่ไม่ต่อละโอ้โหจบที่คูณ51ครั้งนะโอ้โห เงินรางวัลรวมนะ6666606นะฮะ6เยอะไปหน่อยเมื่อกี้ ขออยู่ที่ bet 30ก่อนละกันกำลังดีนะ แม่มมา แจกกันต่อ เฮ้ย scatter ไม่ลงนะ A ต่อ แจกันกับ A อีกแล้วนะ ดาบต่อแจ็คจะต่อไหม โอ้โหแถว3แจ็คไม่ลงนะเสียดายมาก อ่ะกดต่อ แจ็คกันกับแจ็คลงบ่อยเวอร์ แหม่มต่ออีกนะแจ็คจะลงไหมแจ็ค A วู้ คูณสวยๆนะ K โอ้โหหมดทุกแถวเลยคูณ16ละแหม่มต่อคูณ10เท่าไหร่20แจ็คกันต่อ แตกนอกสวยๆแน่รอบเนี้ย เงินรางวัลก้อนโตแตกนอกสวยๆอีกแล้วนะคะ คูณ24นะ bet ละ30บาทขึ้น mega แล้วจะขึ้นซุปเปอร์ไหมฮะดู โอ้โห ขึ้น super mega อยู่นะจบที่1,500 บาทนะฮะ ขอกดเองต่อแล้วกันเนาะ แหม่มยาวๆไป จะกันลงเอาไม่ลงนะ scatter 3ตัวอีกตัวเดียวอีกเมื่อกี้ scatter อีกแล้วนะจะเข้าหรือเปล่าลุดหยุดเข้าแล้วนะ4ตัวแล้วนะหมุน10ครั้งแล้ว มาขอดูรอบนี้สิ จะเป็นยังไงคะเนี่ย แต่คิดว่าไม่น่าจะเกลือนะถ้า bet ละ30แต่ถ้าเป็น bet 10นี่เกลือแน่นอน โอ้ยูนิคอร์นต่อเอ้ยไม่ใช่ยูนิคอร์นม้าเฉยๆหรือเปล่า A ต่อคูณ9นะแมมโอ้โหไม่คูณละ จบที่เท่านี้นะคะเหลือหมุนอีก8ครั้ง แจกกันได้อยู่ แจ็ค โอ้โห เริ่มเงียบละเหลือหมุนอีก4ครั้งนะคะ A K นะขอโทษค่ะ ตัว K นะเมื่อกี้ ตัว Y ลงแล้วก็แจกกันเนาะแหม่มต่อสิคะแบบนี้ แจกันโอ้ดอกนี้คูณที่8โอ้โห scatter ลงมาทำไมเนี่ยเงินรางวัลก้อนโตอยู่นะโอ้โห เท่าไหร่คะเนี่ยคูณ28เลยนะ bet ละ30 บาทขึ้น mega เดี๋ยวขึ้นซุปเปอร์อีกแน่นอนดู ขึ้นโชว์หน่อยดินั่นจะจบที่เท่าไหร่นะ6951โอ้โหสวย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 หมุนครั้งสุดท้าย แจกันมาสิคะแบบนี้ อ่ะจบที่คูณ31เงินรางวัลรวมนะคะ8053นะคะอ่ะ บวกเยอะนะวันนี้อ่ะขออีกสัก5ตาก่อนจากกันไปแล้วกันเนาะวันนี้เดี๋ยวกำหนดเวลาเลิกนะ บวกละ ทุนน้อยมากนะวันนี้ บวกมาก็ตีได้เกือบ20เท่านะไม่ถึงประมาณ10เท่าอะ เอตาที่3ละลืมนับเลยเนี่ย มัวแต่คุยมัวแต่โม้ อ่ะขออีก3ตาแล้วกันค่ะนับใหม่เคแจ็คนะคะแหม่มจะลงแถวแรก กดตาแรกอยู่นะ เราจะกดแค่3ตาอุ้ยเหรียญเต็มอู้คูณ22ดอกนี้ โอ้โหจบสวยค่ะวันนี้โอเคต่ออีกคูณเท่าไหร่เนี่ย27เงินรางวัลก้อนโตนะโอ้โห จบสวยเลยนะคูณ27 bet ละ30บาทขึ้น mega ขึ้นซุปเปอร์ โอ้ จบสวยมากๆแตกนอกหวานๆเบาๆปุ๊บปั๊บโชว์นะ super mega ละ38888นะ อ่ะอีก2ตาสุดท้าย วิจะบอกเข้า scatter ตาสุดท้ายนะไม่เข้าโอเคได้ K อยู่นะ แจ็คต่ออู้หูคูณ8แม่มต่อเอต่อโอ้ไม่ต่อละอ่ะเงินรางวัลก้อนโตอยู่นะก่อนจบโอ้เท่าไหร่กันเนี่ยคูณ8นะ1572 super mega ขึ้นซุปเปอร์อยู่นะอ่ะ ตามที่ตกลงกันไว้นะทุนเรา44บวกมา 25,000 บาทอ่ะกำไรเน้นๆแล้วนะคะก็ก่อนจากกันไปก็เหมือนเช่นทุกครั้งนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องเทพหญิงด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปนะบ๊ายบาย